ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดนะฮะ พิมพ์ไหล่จุดหัวหูขีดนะฮะ มาให้พิจารณานะครับผมอ่าองค์นี้มีความพิเศษตรงนี้ตรงที่มีเหมือนกับมวลสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ก็รุ่น รุ่นเก้าเจ็ดเนี่ยตั้งแต่ผมได้ ดูในหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ ผมก็ คือคราวนี้ผมก็ จะต้องดูทุกทุกองค์นะเป็นพิเศษนะครับคือจะไม่ยอมไม่ไม่ไม่เชื่อใครแล้วนะฮะไม่เชื่อใครแล้วนะครับผมเคยมีรุ่นเนี้ยนะครับแล้วผมก็เอาไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่แท้นะผมก็แกะออกจากตลับนะแกะไม่ระวัง หัวตรงนี้ขาดออกไปเลยอ่ะแตกออกไปเลยนะครับ ไม่ก็ไม่รู้ว่าพระแท้หรือไม่แท้นะฮะคือน่าเสียดายนะครับ บางทีเราก็ไปถามเขาในกลุ่มบางทีมันก็ นะรู้จริงมั่งไม่รู้จริงมั่งนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะคือกายภาพของพระมันอยู่ที่ว่าการเก็บรักษานะครับ พิมพ์พิมพ์เรื่องพิมพ์เนี่ยเลิกพูดถึงเลยนะฮะถ้าถ้าเก้าเจ็ดเนี่ยถ้ามาคุยเรื่องพิมพ์เนี่ยคือผมไม่ไม่คุยด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพระเนื้อว่านอ่ะ เนื้อว่านแล้วก็มีการแห้งเหี่ยวนะครับแต่เรามาพิจารณาดูสิ่งที่เราเห็นกับดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะอ่านะครับนี่นะครับ พิจารณาเอานะครับ ใครชอบแบบไหนก็เก็บแบบนั้นนะฮะ เนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็ผมผมเนี่ยผมผมที่ผมเห็นในนี้พิเศษคือมีตรงเนี้ย นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไร คราบอะไรสักอย่างนะเป็นฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับ เนี่ยนะฮะนี่ด้านล่างนะครับ เนื้อ ข้างหลังนะครับนี่นะฮะ นะฮะ ก็ นะครับมีความเก่ามีรอยรูมดมี แป้งผงเนื้อไอเขาเรียกอะไร เยื่อว่านน่ะนะครับ น้ำว่านออกมาปกคลุมนะครับ นะฮะ ก็พิจารณาเอานะครับพิจารณาตามความชอบเนาะ เราจะมาเชื่อทั้งหมดก็ไม่ได้นะจะไม่เชื่อก็ไม่ได้นะครับ เอาเอาตามที่เราเห็นเน่ะเราเห็นว่าดีก็ดีนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะ นะฮะ แต่คือสำหรับผมผมองค์นี้ผมก็มองมองจากความเก่าที่ผมจับดูเนี่ยนะฮะ ที่ผมจับดูผมว่าโอเคอยู่นะ ผมว่าผมว่าโอเคอยู่นะด้วยด้วยตัวแล้วก็ ไอ้เนี่ย วิธีกับทำในสิ่งที่เห็นทางกายภาพอะนะฮะผมก็ว่าสวยอยู่นะครับผม สวยอยู่นะครับ นะฮะนี่ นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับผม นะฮะผมก็จะหาพระ สวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมพิจารณากันนะฮะศึกษาไปด้วยกันนะครับผม นะฮะ นี่นะฮะ แต่ตามที่ผมบอกอะเกือบทุกองค์อะจะมีรอยเนี่ย รอยดันเนี่ยดันเพราะว่าตอนงัดเนี่ยนะครับ ตอนงัดเนี่ยพระมันจะแอนแล้วก็ดันดันกดลงให้ให้พระเข้ารูปนะครับ นี่นะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับผม สวัสดีครับ